สัว
ครับ
พ่อจะเล่านิทานก่อนนอนให้ฟัง
ครับ
วันนี้เล่าหนังผีเรื่องผีดีกว่า เอ็งรู้จักผีกองกอยไหม
ว่าจะ
เป็นยังไงผีกองกอย
ผีกองกอยมันมีขาเดียวแล้วก็กระโดดดึงดึงแล้วก็พูดว่ากองกอยกองกอย
เป็นผู้หญิงผู้ชาย
ผู้หญิง
เออ จะมีผีกองกอยเนี่ยเขาจะบ้านเมืองเขาจะหรูหรามีทรัพย์สมบัติเงินทอง ของอยู่ของกินเขากินไข่ปลาคาเวียร์กินอาหารหรู ทีเนี้ยเขามันมีเขาเล่าผู้เฒ่าผู้แก่เขาเล่าให้ฟังว่า คนเนี่ย ถ้าได้นางกองกอยเป็นเมียเนี่ย แต่ต้องอยู่กับนางกองกอยคือปฏิบัตินางกองกอยเนี่ยสามวัน แล้วกลับออกมาได้มันจะไม่เป็นไร ห้ามอยู่เกินสี่วัน ถ้าเกินสี่วันไปปุ๊บเนี่ยก็จะตายไปเป็นผีกองกอยไปอยู่ในโลกของเขา ทีนี้ก็มีไอ้หนุ่มคนหนึ่ง รูปหล่อ
อืม
ก็เดินทางเข้าไปในป่าผีกองกอยไปหนุ่มคนนี้ก็รู้ว่าต้องอยู่กับกินอาหารกินดีๆอยู่ นอนกับผีกองกอยสามวัน ทีนี้วันที่สี่มันก็รู้ตัวแล้วถ้ามานอนอีกคืนมันก็ตายมันก็วิ่งมาเลยผีกองกอยทำไงรู้ไหม
กระโดด
ตึ้งตึ้งขาเดือดโดดตึ้ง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 ตามมาทันแต่ผู้ชายคนนี้เลยแกล้งตาย
อืม
แกล้งตาย
อืมแกล้งตาย
เออนอนแล้วแกล้งตาย ทีนี้แกล้งตายพี่กองกอยก็จับดูตรวจดู มันก็จี้เอาจี้จี้ที่เอวไอ้นี่ก็ไม่ดิ้นไม่อะไรอ้าวมันก็ร้องห่มร้องไห้ผีมันก็เอาเงินเอาทอง ใส่กระเป๋าใส่กระสอบกองไว้คิดว่าเองคิดว่ามันตายแล้วผีกองกอยก็กลับไป ไอ้หนุ่มนี่ก็ไปกลับเข้าหมู่บ้านเอาเงินเอาทองห่อไปเป็นร่ำรวยเป็นเศรษฐี ทีเนี้ยไปเล่าให้ฟัง มันจะมีไอ้หนุ่มคนหนึ่งเนี่ยของดีอ่ะมันจะไปลองของไม่กลัวเหมือนกัน มันก็รู้ว่ากดนอนได้สามคืนคืนที่สี่ห้ามนอน มันก็เข้าไป ก็กินอยู่หรูหรากินไข่ปลาคาเวียร์กินอาหารดีๆผีกอยหามาให้กินอ่ะผีกอยมันเก่งหาอาหารเก่ง กินได้ ทีเนี้ยครบวันที่สี่แล้วไอ้นี่ก็ต้องหนีเหมือนกัน มันก็หนีก็วิ่งวิ่งผีกอยทำไงอีก
กระโดดดึงดึง
โดดตึ้งตึ้งข้ามเขาจึ๊ดตรงหน้าก็แกล้งตายหลับ แกล้งตายผีกองกอยมันก็จับ จับดูเอ๊ะอันนี้อ้าวยังไม่ตายนี่หว่า ไม่ตายผีกองกอยมันให้มันโกหกกู มันก็จับไป
เอ๊ะ
เข้าไปอยู่เมืองมันนอนนี่ก็ตายไปอยู่ในเมืองผีกองกอยโน่นเลย
โอ้
นอนยัง
เหนื่อยเนี่ย
ยังไม่กลัวผีเหรอ
กลัว
อ่าโอเคนอนราตรีสวัสดิ์
ก็